สวัสดีครับตำรวจมาที่โดมครับผม สวัสดีครับ
ครับแวะ
สวัสดีครับ
เล่นน้ำอะไรกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบอสครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ตำรวจมานี่เรื่องอะไรครับบอสครับผม
คือผู้กองจำนนนะครับว่ากับเจ้านายเออนะครับผู้กองจำนง
ครับผม ครับผม ครับผมกำมวล กองจำนง
ขาดตั้งแต่ดาบจอย
อ่า ครับ
คือจะมาดูแลความปลอดภัยมาดูแลเป็นบารมีให้น้องๆหน่วยๆที่งานสาวน้อยเพียนแพง
ครับผม
ออกตรวจปกติจะมีตู้แดง ปกติจะมีตู้แดงอยู่สำนักงานเก่า แล้วก็คือ
ครับผม
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะมาดูแลความปลอดภัย
ครับผม
เป็นหูเป็นตาให้กับ
ครับ
บ้านสาวน้อยเล่นแพงถือว่านี่แหละเป็นตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ
ครับผม ครับผม
นะครับ แต่ว่าตำรวจก็มีหลาย หลายตำแหน่ง หลายสถานที่หลายสภาวะหลาย
ครับ
เออ
ครับผม
แต่ว่าในฝ่ายนี้นี่ก็คือสุดยอดมาก
ครับผม อยู่
ให้หัวใจไปเลย
ผู้กองอยู่บ้านบ้านบ้านแพงนี่เลยใช่ไหมหรือว่าอยู่อยู่อยู่เอ่อโกสุมนี่ป่ะอยู่โกสุมนี่เลยไหมประจำโกสุมเลยใช่ไหมอ๋อโกสุม
วันนี้ได้เข้าบ้าน
เข้าบ้านอ๋อ
ก็เลยมาเยี่ยมมาคุยกันไม่ได้คุยกันนาน มาตรวจมาถามข่าวถามข่าว
ครับผม ครับผม
ครับ
โอเค
ดีใจครับไม่ได้เจอ เพราะมีแต่ออกจากบ้านปกติเราพอแต่สมัยแล้วว่า เจอแต่พี่สมัยอยู่บ้าน
ครับผมเออก็ขอบคุณผู้กองอย่างยิ่งครับผมที่เอ่อมาให้ความปลอดภัยกับสาวน้อยแล้วมาดูแล ก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับบอสครับผม
ให้ความอบอุ่น
ให้ความอบอุ่น ให้ความสบายใจ
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ครับผม โอเคครับบอสครับขอบคุณมากครับ
อะไรกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบอสครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ตำรวจมานี่เรื่องอะไรครับบอสครับผม
คือผู้กองจำนนนะครับว่ากับเจ้านายเออนะครับผู้กองจำนง
ครับผม ครับผม ครับผมกำมวล กองจำนง
ขาดตั้งแต่ดาบจอย
อ่า ครับ
คือจะมาดูแลความปลอดภัยมาดูแลเป็นบารมีให้น้องๆหน่วยๆที่งานสาวน้อยเพียนแพง
ครับผม
ออกตรวจปกติจะมีตู้แดง ปกติจะมีตู้แดงอยู่สำนักงานเก่า แล้วก็คือ
ครับผม
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะมาดูแลความปลอดภัย
ครับผม
เป็นหูเป็นตาให้กับ
ครับ
บ้านสาวน้อยเล่นแพงถือว่า
ครับผม
นี่แหละเป็นตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ
ครับผม
นะครับ แต่ว่าตำรวจก็มีหลาย หลายตำแหน่ง หลายสถานที่หลายสภาวะหลาย
ครับ
เออ
ครับผม
แต่ว่าในฝ่ายนี้นี่ก็คือสุดยอดมาก
ครับผม อยู่
ให้หัวใจไปเลย
ผู้กองอยู่บ้านบ้านบ้านแพงนี่เลยใช่ไหมหรือว่าอยู่อยู่อยู่เอ่อโกสุมนี่ป่ะอยู่โกสุมนี่เลยไหมประจำโกสุมเลยใช่ไหมอ๋อโกสุม
วันนี้ได้เข้าบ้าน
เข้าบ้านอ๋อ
ก็เลยมาเยี่ยมมาคุยกันไม่ได้คุยกันนาน มาตรวจมาถามข่าวถามข่าว
ครับผม ครับผม
ครับ
โอเค
ดีใจครับไม่ได้เจอ เพราะมีแต่ออกจากบ้านปกติเราพอแต่สมัยแล้วว่าเจอแต่พี่สมัยอยู่บ้าน
ครับผมเออก็ขอบคุณผู้กองอย่างยิ่งครับผมที่เอ่อมาให้ความปลอดภัยกับสาวน้อยแล้วมาดูแล ก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับบอสครับผม
ให้ความอบอุ่น
ให้ความอบอุ่น ให้ความสบายใจครับผม
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
โอเคครับบอสครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ FC อ่ะพอลีไปเอามาจากไหนอ่ะ
เป็นไหนผ่านมาเจ้าเห็นแต่พญาลี่น้ำก้นเจ้าอยู่
จันนะจันวะ
เจ้าเจ้าเจ้าที่เสียหัวเสียประสาท
โอ้ย
โอเค ตำรวจมาเยี่ยมมาให้ความปลอดภัยมารักษาความสงบ ให้เอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับผม
มันหลายคลิปดีมันหลายดูมันดูแล้ว เออ อันนี้คือมันเข้าบ้าน มันก็เลยมาหาน้องโจเขามาหา เออคิดว่าเพิ่นเดินเดินไฟเข้าบ้านบ่เพิ่นมาถามข้าวถามข้าว
ครับผม บรรยากาศทั่วไปครับผม อะไร อาจารย์เหรอโอ้โห ไปมากันมาไงเนี่ยโอ้เป็นไงได้ไหมพ่อแหลม ได้บอนิดหน่อย
เขากินเขากินสิบวิ
เหรอ
เออเอาเป็นประจำละเปิดสี่สิบออกห้าสิบ
เออ เออ มาต้องแล้ว
เปิดห้าสิบออกหกเออหกเออ
อ๋อ โอเค ครับผมพ่อแหลมขอบคุณมาก ครับ <laughs> สวัสดีครับปอจ๋าซ้อมกี่โมงฮะเนี่ย
นี่แหละค่ะทุ่มหนึ่งนี่แหละค่ะ
ฮะซ้อมทุ่มหนึ่งนะ โอเค ทุ่มหนึ่งครับผม สวัสดีครับ ทุกท่าน ทุกคน สวัสดีครับอาจารย์โบทมาถึงนานยังสวัสดีครับอาจารย์เปียกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีอาจารย์มาถึงนานยัง
โอ้ย มากันพูดช่วงเที่ยงพุ่นละครับ
มาถือฮอด มาถือเพิ่งบางหั่น
ฮะ
มาแล้วก็ซักผ้า
ซักผ้าไปไหนต่อ
ก็นั่งพักผ่อนเลยครับ มันไม่ได้
กินข้าวยังอ่ะ
ทำความสะอาดครับ
กินข้าวยัง
ยังครับ
จำศีลแล้วไงไม่กินแล้วเย็นนี้ ไม่กินเนี้ย
ยังว่าที่ไปกินกับยังยังว่าชิ้นย่างที่ไหนครับ
อ่าอ่าฮะกินข้าวป่ะเนี่ย
กินนะครับ
แล้วแล้วทำมีเขาทำกับข้าวกินป่ะ
พูดได้ครับทำนะครับเจนครับเจนนุ้ยทำนี่ครับ
เหรอ เหรอเอออันน้องนี่มา
ลูกลูกสาวครับ
มาแฟน ลูกสาวใคร
ลูกสาวผมครับ
โอ้ย ลูกสาวไม่สวยขนาดนี้นะจะเป็นพ่อตาไม่ได้แล้ว ผมมีเมียแล้ว ลูกสาวสวย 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 เอออาจารย์บุตรลูกสาวสวยนะ
มาเล่นน้ำ มาเล่นพม่ากับมาทำแบบมาขอนแก่นเลยแวะมาเล่นน้ำครับ
เหรอ อ๋อน้องน้องอ่าน้องทำงานที่ไหนฮะขออนุญาตหน่อยนะ
ทำงานออนไลน์อยู่บ้านค่ะ
โอ้โหอาจารย์บุตรนี่แล้วแข็งแรงมากนะ
ในบ้าน
เป็นมือกุ๊กกุ๊กที่นี่แล้วก็
ใช่ค่ะ ชอบทำกับข้าว
เออลูกสาวสวยหน้าตาเป็นหนุ่มคงหล่อนะอาจารย์บุตรเนี่ยฮะลูกสาวสวยนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าช้างเผือกในในในโกสุม เออที่ไหนที่ไหนนะ
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิเออช้างเผือก อ่าน้องเขาน้องหน้าตาดีเอ้ยมีนะลูกสาวหน้าตาดีนะยินดีใจด้วยนะ
ครับ ครับผม
อาจารย์เออแล้วอาจารย์เขาเป็นคนขยันแข็งแรงเช้ามาทำข้าวให้อาจารย์ทั้งตีกินทุกคน
กินแล้วนำเป็นคนทำให้กินเนาะ
ทำ เออเขาโอ้โห
ชอบทำเนาะ
อาจารย์ถ้าไม่มีฝีมือเขาก็ไม่ให้อาจารย์ทำหรอก
ครับครับ ครับ
มันก็ต้องมีฝีมือดิจริงไหม
เอาแต่แล้วเรามาแต่ไหน
แหม อะใคร
ซื้อเบียร์ไหม
โอ้ยเต็มอะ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 เต็มอะเต็มหน่อยอะเต็มหน่อยเต็ม
สัมภาษณ์นะครับ ครับพี่ครับขอบคุณครับ
เต็มอาจารย์เฟียกอาจารย์ดนตรีนอนพักผ่อนอาจารย์เบิร์ตยอดเลย มุม อะเต็ม เป็นไงเองซื้ออะไรใครกินหรือกินคนเดียว โอ้
โอ้ไปไปเลยเต็มโอ้ของหวานเพียบ
เต็มซื้อซื้อโอ้โห เต็ม เต็ม เนี่ย ลูกสาว อ่าพ่อบุตรเขานะ หน้าตาดีมากเลย อ่า สวยไหมเต็ม เต็ม สวยไหมเต็ม สวยป่ะเต็ม
นี่นั่นมันมีถังน้ำกระติกเหรอ
เต็มเต็ม
เท้ากระติกมา
อ๋อแล้วกลับเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก็กลับแล้วจ้ะ
อ๋อกลับชัยภูมิใช่ไหม
ค่ะว่า
อ๋อลูกสาวเป็นสาวคนโตหรือคนอะไรฮะ
คนเดียวค่ะ
อาจารย์บุ๋มมีลูกสาวคนเดียวเหรออ๋ออ่าอ่าอ่าขอบคุณมากครับ อาจารย์บุตรอาจารย์บุตร ว่าไงอาจารย์เบิร์ตนั่งทบทวนเพลงหรือว่าไง
ดีครับ
นั่งทบทวนเพลงเนี่ย
เอ่อ
มาที่หลังแต่มาเร็วเหลือเกิน YouTube
เรียงสคริปต์ครับป๋า
เดี๋ยว
เรียงสคริปต์แล้วก็หาเอาจากกระดาษมาใส่
เนี่ย YouTube
iPad ได้ทีนี้
YouTube มาที่หลังแต่ดังกว่า ตอนเนี้ย
ดังกว่าใครป่า
ดังกว่าทุกคนนะ
โอ้ย ของผมมันคนไม่ค่อยรู้จักด้วยซ้ำ
โอ้โหหมื่นกว่าแล้วดูอยู่นะ ไวนะ ไม่เท่าไหร่เองหมื่นกว่าแล้ว
ของผมคนไม่ค่อยรู้จักด้วยซ้ำก็ก็แค่นักดนตรีอ้วนๆคนหนึ่งเนาะ
อ๋อ ไอ้แต่ก็อายาสายดีไม่กลัว
โอเคนักดนตรี
คลิปนี้ก็มาดูบรรยากาศโดมนะครับผม บรรยากาศโดมแล้วก็ทั่วๆไปของของ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งคนนี้เข้าป้อมป่าครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ อาจารย์เบิร์ตเต้าเบิร์ตนี่ครับ โดมบรรยากาศตอนเย็น ผมก็มาถ่ายแฟนคลับ F ดู FC ดูสักคลิปครับผม นี่ครับ โดม นี่บอสสัมภาษณ์อ่า คุยพูดคุยกับพ่อแหลมครับผมอันนี้บรรยากาศอาจารย์มาก็นอนทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ก็ป๋ามดอยู่ยาว ลำเพลิน Official กดติดตามป๋ามดด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีโชค มีชัย มีวาสนา เราถึงที่โดมโดยปลอดภัยแฟนคลับ FC ขอให้เอ่อแฟนคลับ FC ทุกท่านเจริญเจริญรุ่งเรือง ทุกอย่างที่ต้องการขอให้สมความปรารถนาป๋ามดอยู่ยาวสวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับ